หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอก อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง กำขี้ดีกว่ากำตด บ่มีกบสด มีแต่กบแช่แข็ง คนอยู่เมืองนอกอยากสิบอกว่าคึดฮอดแฮง อ่อมกบใส่ผักกะแยง อ่อมเช้า อ่อมแลง ลงแข้งลงขา อะไรกันไหมนะ มาอีกแล้วพี่น้อง สบายใจไปแล้ว ช่วงกินแล้วท่านผู้ชมนะ มักเฮ็ดหยังเฮ็ดท่านผู้ชม มักกินหยังเฮ็ดกินพี่น้อง อย่าตีกัน ตีกันมาสบายใจ เมนูนำเสนอวันนี้นะคะท่านผู้ชม อ่อมกบ กบสดด้วยพี่น้อง อันนี้ ของเจ้าของก็สิกินกบสดนี่จักหน่อย ก็สิบ่อ่อมให้ท่านผู้ชมติ มันเป็นตาย้านพี่น้อง หนังมันน่ะ <laughs> ของท่านผู้ชมเขาก็สิใส่กบแบบแช่แข็งนะพี่น้องนะ อันนี้กบสดพี่น้อง คันฮู้ว่ามันไข่นี่ สิเอาไปไว้บ้านพี่แก้ว เพราะมันฆ่า เขาฆ่าตายแล้วนะพี่น้อง กบเต็ม โอ้ย กบมัน ไข่เต็มท้อง มันเต็มท้องผู้ชม คักบ่ โอ้ย ท่านผู้ชมบ่ได้กินซ้ำ ของท่านผู้ชมสิควักไส้ควักขี้ออกมานะพี่น้อง อันนี้เฮามาควักเอง หอมผักกะแยง โอ้ย ท่านผู้ชม ถ่ายแบบหนึ่ง ท่านผู้ชม ถ่ายแบบหนึ่ง มักเฮ็ดหยังเฮ็ด ท่านผู้ชม มักกินหยังเฮ็ด เฮ็ดกิน อย่าตีกัน ตีกันหักแข้วเด้อ กินเหล้าหลายเนื้อเฮาล่ะมา บ่ทันแล้วนะพี่น้อง ผมก็ยังเปียกๆ อยู่ ขอโทษขออภัย รอบ่ได้ มันเมารถมา ย้อนเบาหวานขึ้น แตกวุ่นๆ เพราะปานรถผ้าป่า ถ้าบ่ได้ดอกค่ะ ยามมันมา เหียย้อย ยำยา เอ้า เสียง <laughs> แล้วก็นั่งกินดีๆ แบบมื้อนี้เฮามีเวลาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหลานบ่มามื้อนี้ ก็สิบ่มาติ พี่ชายเพิ่นไปสาย เขาสิมารับจักโมง เพิ่นก็ได้อยู่บ้านนำกัน อยู่บ้านนำกัน แล้วก็สิออกบ้านพร้อมอ้าย ว่าสิย่างไปโรงเรียนซั่นน่ะ โรงเรียนมันบ่ไกล นี่ เดี๋ยวไปก็เห็นอยู่นี่ โรงเรียนจากบ้านเขา มาผู้ชม โอ้ย มื้อนี้ไข่กบนี่ดำๆ นะ คักบ่ ฮอดคุยก็ยอมกักเลย คุยก็ยอมก็หมายถึง ถ้าบ้านเรามัน เขาจะเรียกแบบ ถ้าเป็นโนนน่ะท่านผู้ชม เขาจะเรียกคุยนะคะท่านผู้ชมนะ เป็นโนนน่ะ เขาจะเรียกคุย <laughs> คุยเด้อพี่น้องเด้อ คุย โอ้ย มึงอย่านอนหลายจ้ะ มึงอย่าคุยหลายจ้ะนะ <laughs> จั่งซั้นก็ได้ <laughs> แซ่บๆ ส่วนผักกะแยงเฮาแช่แข็งไว้พี่น้องเนาะ กลิ่นหอมมาก่อน โอ้ย ตายแป๊บ มันเป็นจั่งซี้ คิดฮอดบ้านท่านผู้ชม เวลาเฮากินกับข้าว ผักกะแยงเนี่ย คิดฮอดปั๊บเลย คิดฮอดคุยกะยอมนะ นาเฮาสิอยู่ทางคุยกะยอมนะพี่น้องนะ มันสิอยู่ เฮาสิมีหลายหลายที่เนาะ แถวอาราวกัน <laughs> แถวรอบๆ บ้านเฮาน่ะ มันสิมีคุยกะยอม โนนเอียด ดอนม่วง ดอนน้ำคำ โนนเดื่อ อิหยังอีก คุยสะแบง ฮะ มีหลายหม่องท่านผู้ชม ที่เฮาไปเลี้ยงควายกันนะ โนนเอียด แถวโนนเอียด เป็นหยังคือว่าเอียด เอียดมันเป็นขี้บ่อวะ คือจั่งใด <laughs> ดอนม่วงน้อย ดอนม่วงใหญ่บ่ คุยสะแบงฮู้กัน โนนเอียดก็ฮู้กันนะ โนนเอียดหม่องไปหาบดอกกะยอมมานะ ควายเสียท่านผู้ชม ต้องคิดว่า <laughs> ที่ว่าเลี้ยงควายเสียสู่ฟังเนาะ ไปเลี้ยงควาย ควายเสีย หาบดอกกะยอมมา พ่อแม่ด่าว่าซั่นท่านผู้ชม แบบว่ามันหลายคักแหม หลายคัก หลายคัก เป็นหอมทั้งหอมทั้งบานผู้ย่อยอยู่ กันนุทางไปเด็ดเอาใส่ตาหาบมาแล้วเว้ย ควายไปทางไหนวะบัดนี้ ควายเสียท่านผู้ชม พี่แม่ว่า มึงหาบมาเผาพ่อมึง มึงหาบมาเผาพ่อมึงบ่ดอกกะยอม อันนี้เป็นเรื่องจริงนะแม่ แม่ด่าอีหลี สมัยก่อนประมาณขวบ 10 ขวบ 12 11 ขวบ เขาบอกไปเลี้ยงควาย 10 ขวบ 11 ขวบน่ะ หาบมาเผาพ่อมึงที่ดอกกะยอม เรื่องจริงนะพี่น้อง เรื่องจริง เอ้ย ข้าจะบอกค่ะ เวลาถ่าให้มันเย็นนะพี่น้องเนาะ ปาด ก็แซ่บแต่พี่น้อง ครับ มัน ไข่ก็หลาย มันก็หลาย เต็มท้อง ว่าสิโพสต์ตอนกีมันน่ะ บ่กล้าโพสต์ดอก เดี๋ยวฝรั่งสิไห้ ยามฝรั่งเห็นน่ะ โตเลย <laughs> คิดเบิ่งของโตกบ <laughs> เวลามันถืกไฟเนาะ จะว่ามือจะว่าขาหรอ อยู่สิล่ะ ตัวใหญ่หลาย <laughs> คือกันกับข้อยเฮ็ดนี่ล่ะ มือออก เอ้ย หาแดกดังนะ <laughs> ครับ มีอีกหน่อยหนึ่งนะหมอ กบตัวเดียวบาทหกบ่ ตัวใหญ่หลายนะ 10 เหรียญนะผู้ชม คิดว่า 300 อะ 300 บาทนะ กบตัวหนึ่ง คักบ่เจ้าว่า ตับก็ใหญ่ๆ ไข่ก็พวงใหญ่ๆ ใส่น้ำมันอีกสองข้าง โอ้ย เมื่อท่านผู้ชมพออยากอ่อมใส่บวบ ก็ได้เอาบวบใส่ให้ สำหรับเจ้าของกินก็อ่อมใส่ผัก ใส่บักฮุ่ง เพราะว่าเฮามักจั่งซั้น บางครั้งเอาบักบวบไปใส่มันก็เป็นจืดเด้อพี่น้องเด้อ เจ้า ของแท้พี่น้อง ของแท้ บ่สดเด้อนี่ บ่ เอ้ย บ่แช่แข็งเด้อนี่เด้อ ของแท้เด้อนี่ เพราะว่าท่านผู้ชมบ่เคยกินอ่อมกบอะ มาเห็นหนังสิ สิบ่นั่งไห้ เดี๋ยวเฮาก็เลยเอากบแบบลอกหนังให้แล้วมาอ่อม แซ่บคือเก่านั่นล่ะ บางคนไม่เคยกินนะ ครั้งแรก เอ้า โอเค จะลองดูซั่นว่า เนื้อหยาบๆ เอ้ย เบิ่ง มันสิหัวพอพุ้นตั๊ว มันส่ง <laughs> หัวพอก็หมายถึงกบเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เข้าห้องยังบ่อยู่หรอก ต้องสอง จัดไป ก็โดดตึกหรือเปล่า หาตึกกันนะ โดดตึกจังได๋กันนะ เอ้า ก็บ่มี ตึกสีเขียวเด้ล่ะ จะหายาก ใส่สามสี่หน่วยมันตัว อ้อ บ่มีพี่น้อง อยู่ในหม้อคักๆ เลยนะ โอ้ เฮีย เห็นบ่พี่ โดดตึกจังได๋กันนะ แสบไตหัวจะบาดกันนะ หอม กินผู้เดียว ลูกบ่กินนำหรอก ลูกก็กินต้มมาม่า เขาบ่ออนซอนกับเขาจั่งซี้ กินต้มมาม่ากันนะ ปาดโธ่ สุดยอด โอ้ย อีหางเลย พอดี พอดีนะ อยู่ตีนบ้านบ่ พอดี พอดีเด้อ บ่เลย บ่เลยไป โอ้ย ตั้งกินตั้งไหแมงบ่บัดน่ะ โอ้ย เผ็ดอะ แสดงบ่บัดน่ะ อีกยกหนึ่ง สองยกมันจะหูแพ้ส่วนสนับ ยกเดียวบ่หูหรอก <laughs> โอ้ย อ้อมให้ท่านผู้ชมกินเด้เนี่ย สิมีกระดูกนิดหน่อยแม่ ฝรั่งกินบ่ได้ดอก เฮามันชำนาญการแล้ว <laughs> รับรองว่าติดคอเลย ฝรั่งกินเข้าไป <laughs> พุ้นน่ะ กระดูกอะ คักบ่ เฮาสีกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากบเฮาสิไปฟักบ่ได้ เพราะว่ากระดูกมันสิแตก โอ้ย บ่น่าแสดงกล้ามดากเด้อ เพราะว่าพริกมัน รู้สึกมันเผ็ด เผ็ดพิลีนอะ โอเคพี่น้อง นัวเลย นี่เขาเอิ้นดึงหัว โอเคพี่น้อง โอเคพี่น้อง นี่ร้อยต่าวละ ร้อยต่าวก็มึง 100 ครั้งแล้วพี่น้องเด้อ สิเอิ้นร้อยต่าว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย